แนะนำตัวอีกรอบหนึ่ง
สวัสดีครับผมเพชรศักดา อ.กิตติเสมครับ
วันนี้เจอกับชาติชนินสจโต้งเป็นไงเคยชกเขาไหม
ครับ ไม่เคยครับ
เป็นไงเมื่อเช้าถ่ายรูปได้เปรียบเลยเขาบ้าง
เท่ากันครับ
เท่ากันเลยเหรออ่าแล้วน้ำหนักเมื่อเช้าเรามามามาเท่าไหร่
เคยจุดหนึ่งครับ
เกินอยู่หนึ่งวันนี้ร้อยสามเจ็ดเราเคยชกไหม
เคยครับ
เคยแล้วอ่ะเวทนี้โอเค
โอเค
เล็กหรือใหญ่
ก็ใหญ่นิดหน่อยครับ
ใหญ่นิดหน่อยไม่มีปัญหานั้นไม่ต้องคุมมาเลย
รถสองโลครับ
อ๋อสบายสบายเราซ้อมอยู่ไหนอะ
ซ้อมอยู่มราชภัฏสุรินทร์ครับ
ที่สุรินทร์นะนะโอ้ไอ้ที่นี่ก็นักมวยเยอะเลยครูป้าซ้อมเพียบเลย
เยอะครับ ครับ
เราเป็นมวยยังไง
ฝีมือครับ
คู่ต่อสู้เห็นเขาเขาเป็นไง
เขาก็มีหมัดวงในก็ได้ครับ
ตรงนั้นได้ช่วงหลังในเราฟอร์มเป็นไงบ้างสามไฟต์หลังของเราผลงานเราเป็นไงบ้าง
แพ้หนึ่งชนะสองครับ
แพ้หนึ่งชนะสองล่าสุดแพ้ใคร
ล่าสุดชนะปานเพชรครับ
ชนะ ชนะใครนะ
ปานเพชรอกิติศักดิ์ครับ
อ่าวันนั้นร้อยเท่าไหร่
ไปสามแปดครับ
อ๋อวันนั้นก็ถือว่าใหญ่นะวันนี้ก็ลงมาหน่อย
ครับ
เอาละทั้งหมดทั้งมวลในร่างกายดีกว่ารอบที่แล้วไหม
ดีกว่าครับ
ดีกว่านะเอาเป็นคนจากจังหวัด
สุรินทร์ครับ
ฝากแฟนคลับเพื่อนเราวันนี้
ก็ขอให้พี่น้องชาวจังหวัดสุรินทร์เป็นกำลังใจให้ผมนะครับผมจะทำให้เต็มที่ครับผมครับ
โอเคขอบคุณครับผมสวัสดีแนะนำตัวทางบ้านหน่อย
สวัสดีครับผมชาติชนินสจตรงปาจีนครับ
วันนี้ร้อยเท่าไหร่ร้อย
สามเจ็ดครับ
ร้อยสามเจ็ดเคยชกบ่อยไหม
สองไฟครับไฟนี้ไฟสองครับ
ก็ถือว่าโอเคเลยไม่ต้องบีบไม่ต้องคุมมากเจอกับเพชรศักดาเราไม่เคยเคยชกเขาไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคยเห็นไหมเขาเป็นมวยสไตล์ยังไง
ก็ครบเครื่องครับ
ครบเครื่องของเรานี่สไตล์ยังไง
ครบเครื่องเหมือนกันครับ
ครบเครื่องเหมือนกันแสดงว่าต้องชิงจังหวะเลย
ใช่ครับ
ถ่ายรูปสูสีเนื้อตัวไม่ไม่มีใครสูงใครเตี้ยนะ
ครับ
แต่ว่าเวทนี้เราเพิ่งชกมาสองครั้งเมื่อเช้าเรามาเกินเท่าไหร่
ครับ จุดสามครับ
ตอนนี้ผ่านแล้วนะเราซ้อมอยู่ไหน
อันสุขุมวิทครับ
ที่ที่นี่นะกี่วันซ้อมมา
ก็อยู่มาเรื่อยๆครับ
ก็ซ้อมไปเรื่อยๆนี่เรามาแทนแล้วไม่แทนทั้งหมดเรามวยในรายการไหม
ในรายการครับ
ในรายการนะล่าสุดผลงานเป็นไง
แพ้ครับ
ชกไว้เดือนไหน
เอ่อเดือนที่แล้วครับอยู่รังสิตครับ
เดือนที่แล้ว อ่าแพ้ใครวันนั้น
ปานเพชรครับ
และก่อนนั้นในสองไฟแพ้ชนะหรือแพ้
ชนะสองไฟ
ชนะสองแล้วก็มาสะดุดวันนี้เจอกับเพชรตานี่ร่างกายเป็นไงวันนี้
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ไม่มีปัญหาไม่มีหมดห้ายกนะ
ครับ
แฟนคลับเยอะนะวันนี้นะ
ครับ
ลูกหลานจากจังหวัด
โคราชครับ
อ่ะฝากแฟนคลับเชียร์หน่อย
ก็ฝากเป็นแรงใจผมนะครับวันนี้ยอชนะกบบ้านได้ครับ
โอเคช่วงนี้น้องชาย
ขอบคุณครับ